สวัสดีนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมา อ่า โกยอ่าเถ้าถ่านของคุณตานะครับผมนะจะเห็นว่านั่นก็คืออ่า คุณแม่ของผมเองเลยนะครับผมนะ อ่ะส่วนนี้ก็น้องสาวนะครับผม น้องสาวถ่ายรูปนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะไม่ใช่กรุงเทพแต่อย่างใดนะครับผมนะผมก็เป็นคน ชานเมืองเนี่ยนะครับผมนะ อ่ะจะไปดูกันนะครับผมนะนี่ก็คืออ่าวันนี้จะมาลอยอ่ากันสาม สามเท่าฐานนะครับผมนะ เห็นไหม สามเท่าฐานนะครับผมก็รวมกับตาของเราก็เป็นสามนั่นแหละนะ <laughs> อาจจะไปดูนะผมนะอ่านี่ก็คือ นี่นะครับผมนะคุณยาย คุณยายนี่ คุณยายเข้ากล้องหน่อย อ่าเข้ากล้องหน่อย นี่นะผมอันนี้ก็คือทุกคนเลยนะครับผมนะนะ นี่คือคุณป้าที่มาช่วยงานนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูคุณตา ที่เป็นอ่าคนนำสวดทุกวันนะครับผมนะ อ่าแล้วก็มี คนเลยครับผมนะอ่า ไปลอยกันมานี่ก็คือเท่าฐานนะครับผมที่ลอยไปขาวๆนั้นนะครับผมนะ
เดี๋ยวเอาปัจจัยมาให้ พายเรือกัน
นี่คือคนพายเรือนะครับผมนะ พายอย่างดีเลย นะครับผม อันนี้เราก็จะมา ดูกันไกลๆนะครับผมโอตะกี้ผมให้อาหารปลาไปแล้วนะครับผมนะ อ่าบรรยากาศก็ ร้อนชิบเป่งนะครับผมบอกเลยนะผมตอนนี้ สามสิบกว่าองศา นี่ก็เพิ่งเช้าๆเองนะผมว่า ตอนนี้กี่องศาครับคุณน้องครับ
ไม่รู้ค่ะ
ก็ถ่ายทำไมครับของคุณของหนูถ่ายวิดีโอไม่ได้ค่ะ
หนูถ่ายรูปพี่ชายค่ะ
ทุย <laughs> นี่นะผมนี่ก็หลังจากโปรยอัฐิเสร็จแล้ว นั่นก็คือรถที่วิ่งไปสีชมพูน่ารักน่าชังทุยไม่เกี่ยวกันนะผมนะ อ่ะ บ้านเรือน ทรงไทยนะครับผม โอเค งั้นก็จบการ Review เพียงเท่านี้ ครับผมสวัสดีครับผมนะ